ดินเจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่ใกล้มาก่อน ดินอุ่นร้อนหรือเย็นก็เป็นเพื่อนฉัน ยามเมื่อเขาร้างไปไกล ใจก็ยังนึกวันวัน นี่อีกสักกี่วันถึงมา ดินอ้างว้างระทมคืนคมตรมเศร้า ดินก็เหมือนเช่นเรารักเขาหนักหนา เขาเป็นเหมือนเจ้าดวงใจ ดินเรียกเขาขึ้นมามา บอกเขาเถิดดินขาข้าคอย อภัยเถิดดิน ได้แนบซบไอกลิ่น ดินนั้นอุ่นไม่น้อย ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆอยู่กับช่องกัญทิมา ชาแนลนะคะวันนี้นะคะ ก็เปิดมาในเพลงของคุณแม่ผ่องศรีนะคะ เนื่องจากจิมก็ทราบมาว่าเพื่อนๆพี่ๆนะคะที่เข้ามาชมคลิปนะคะก็จะมีอายุประมาณ50นะคะหรือ60ขึ้นไปนะคะจิมเองก็รู้สึกขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะจิมก็เลยอยากร้องเพลง ประมาณนี้ให้ฟังนะคะแต่จิมเองก็ชอบฟังเพลงเหมือนกันนะคะชอบร้องชอบฟังเพลงประมาณนี้เพลงเก่าประมาณนี้เหมือนกันนะคะถ้าไม่ชอบจิมก็จะร้องไม่ได้นะจิมชอบเพลงเก่านะคะ ก็เป็นคนยุค 90 นะคะเพื่อนๆก็ เป็นอายุ 40 ปีค่ะจิมอายุ 40 ปีนะคะเพื่อนพี่ๆน้าๆท่านไหนก็ทราบแล้วก็ เรียกตัวเองเป็นพี่ได้เลยนะคะถ้าเป็นน้องก็จิมก็เป็นน้องไปนะคะเป็นพี่ก็ได้นะคะถ้าเป็นน้องจิมเนาะ ค่ะจิมก็เคย จับไมค์ร้องเพลงอยู่เหมือนกันนะสมัยแต่ก่อนยังไม่มีโควิดนะคะมีงานบุญงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่งานแต่งนะคะเราก็จะไปจับไมค์ร้องเพลงเวลาเขามีเครื่องเสียงเครื่องไฟเนาะ แต่ทุกวันนี้ก็ ไม่ได้จับไมค์แล้วนะคะมันก็เป็นสถานการณ์แบบนี้เนาะเราก็เลยไม่ได้ จับไมค์มานานนะคะก็ มาร้องให้เพื่อนๆฟังนะคะพอเป็นอากาศนะคะให้เพื่อนๆนะคะช่วงเช้าๆพอเป็นกระแสให้ ได้รับเสียงเพลงที่มันเสียงสดนะคะ อารมณ์ดีๆจากคนที่ไม่ใช่เจ้าของเพลงนะคะ จากคนอื่นร้องเสียงสดให้ฟังนะคะ ให้มันรู้สึก แปลกไปนะคะ ให้รู้สึกอย่าง เป็นเสียงคนอื่นบ้างอย่างนี้นะคะ จิมก็พูดไม่ถูกเนาะขอโทษทีนะคะ ค่ะวันนี้นะคะ จิมจะพาเพื่อนๆมาดู ต้นอาหารต้นพระนครที่จิมได้มานะคะนี่ค่ะ ตอนนี้เขาแตกใบที่4มาแล้วนะ จิมคิดว่าจะย้ายเขาลงกระถางดินนะคะ ตอนนี้เขาอยู่ในทรายอยู่เนาะนี่ค่ะ เพื่อนๆค่ะต้นไม้จิมมันออกเหลืองๆเขียวๆเพราะว่าสแลมนะคะสแลมของจิมมันเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ ที่จริงผู้เชี่ยวชาญนะคะ การปลูกบอนสีเขาแนะนำให้ใช้สแลมดำนะคะเพื่อนๆสแลมดำ 80% เลยนะคะ มันจะพอดี อันนี้ก็ 80% ค่ะ แต่มันเป็นสีเขียวนะคะ และทีนี้การกรองแสงของเขานะคะเพื่อนๆ การกรองแสงของต้นไม้ก็เกี่ยวกันด้วยนะคะ มันจะมีแสงสีส้ม แสงสีเขียว อันนี้จิมก็ไม่ทราบนะคะ แต่เขาบอกให้ใช้สแลมดำมันจะดีที่สุดนะคะ ต้นไม้เขาจะสังเคราะห์แสงเนาะ เราก็รู้อยู่มามันเป็นการสังเคราะห์แสงจากแดดนะคะ สังเคราะห์แสงมาที่ดีที่ถูกต้องเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะ เวลาจิมถ่ายก็เลยจะเป็นเขียวๆเหลืองๆหน่อยนะคะก็ขออภัยนะคะ ไม่ได้แต่งรูปแต่งสีอะไรเนาะนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นพระนครต้นเล็กนะจิมก็จะมาย้ายลงกระถางนะคะสำหรับ พวกชิ้นผ่าพวกนี้นะคะ จิมก็จะมาย้ายลงกระถางเหมือนกันนะคะ วันนี้จิมมาดูแล้วนะคะ สังเกตเห็นนะคะ มันเหลืองจริงๆเนาะกล้องเนาะเพราะว่ามันเป็นสแลมเนาะ จิมสังเกตดูแล้วนะคะ นี่จะงอกมามีหลายชนิดมากนะคะ นี่นะคะ ทางนี้ก็จะมีแบบนี้ก็มีจิมคิดว่าเป็นหนุมานนะคะนี่ เป็นอมพระพลานะคะ แล้วทางนี้ก็มีแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นทับทิมหรือเปล่านะคะ แล้วก็แบบนี้ก็มีนะคะ หลายอย่างมาจิมทำแบบว่าไม่ได้เขียนชื่อไว้เนาะ นี่ค่ะ แบบนี้ก็มีไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะคะ นี่นึกคิดว่าจะเป็นหนุมานเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ใช่อมพระพลานะคะ น่าจะเป็นข้าวเฝ้านะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ นี่แหละค่ะการปลูกบอนสีนะคะ การผ่าการ เพาะเมล็ดนะคะ มันเป็นการอะไรที่เราลุ้นนะคะ เราลุ้นมากแล้วเรา จะมีความสุขในการปลูกต้นไม้นะคะ สำหรับต้นลูกไม้นะคะ จิมก็ยังไม่อยากปล่อยเนาะจิมก็อยากเก็บไว้ลุ้นนะคะ นี่อันนี้แน่นอนก็เป็นนางไหมนะ พอจะดูออกนะคะ นี่ออกหลอดมาแล้วนะคะ นี่ออกหลอดมาแล้วนี่ค่ะ นะคะสำหรับ นี่อันนี้ก็จะเป็นดาบฟ้าฟื้นนะคะ เดี๋ยวจิม จะเอาลงกระถางวันนี้นะคะ ก็ต้นไหนใหญ่ๆเนาะจิมจะ เอามาลงกระถางกันนะคะ วันนี้เนาะเดี๋ยวจะไปเตรียมดินก่อนนะคะ ค่ะเพื่อนๆจิมก็จะถอนขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะยังไงก็ได้รากเข้าขึ้นมาเนาะ ถ้ามันแน่นเราก็หา ของทุ่นแรงนะคะช่วยงัดขึ้นมาเดี๋ยวรากเขาจะขาดเนาะ อันนี้ของจิมไม่แน่นเท่าไหร่เนาะดินก็โปร่งๆอยู่นะคะอันนี้รู้สึกว่าจะเป็น บอนบ้านเนาะแต่ต้นเขาใหญ่แล้วจิมก็จะมาแยก ออกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ดินหมากเนาะ ต้นพวกสูงๆแบบนี้นะ นี่ค่ะ นี่เขาแตก ยอดออกมาเลยนะคะ อันนี้จิมก็จะแยกเลยนะคะ นี่ค่ะมีรากแล้วเนาะ ดึงขึ้นมาอย่างนี้เลย นี่ค่ะ ต้องเป็นอมพระพลาแน่ๆนะคะจิม ได้แม่พันธุ์แล้วนะคะ <laughs> คือหัวเขายุบนะคะอ้อใบเขายุบนะคะจิมก็เลยล้มแม่เลยนะคะไม่ได้เก็บจอมไว้นะคะจิมก็เลยต้องเริ่มต้นใหม่นะคะเพื่อนถ้ามันมีจอมนะอย่างนางไหมอย่างพวก ราชาวดีเนี่ยราชาวดีต้นนี้จิมก็ผ่าไปแล้วนะคะ มันมีจอมอยู่เนาะมันมีโหลดเราก็ได้เก็บนะคะนู่นนางไหมใบเดียวอยู่นู่นค่ะจิมรื้อเข้าบ่อยเขาก็เลย เหมือนเขาจะเครียดจะน้อยใจแล้วนะคะก็เลยทิ้งใบไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆหัวเขามีนะจิมเคยรื้อให้เพื่อนๆดูหัวเขามีนะคะมีหน่อด้วยทีนี้จิมเหมือนกับรื้อเขาอะค่ะเขาก็เลย ทิ้งใบไปเลยนะเหลือใบเดียวไม่รู้ จะแตกหลอดมาให้จิมหรือเปล่าแต่ว่าหลอดข้างล่างมีขึ้นมาแล้วนะคะแต่ใบเขาทิ้งไปนะ เหมือนเรารื้อเขาบ่อยแล้วเขาต้นไม้เขาก็จะบอบช้ำนะคะเพื่อนๆการรื้อต้นไม้บ่อยๆนะคะ ถ้าต้นเล็กก็ไม่เป็นไรเนาะแต่ถ้าต้นใหญ่ๆขนาดนั้นแล้ว เขาจะบอบช้ำมากนะคะเพื่อนๆนี่ราชาวดีต้นนี้เหมือนกันจิ้มผ่าแล้วนะคะ เนี่ยจิ้มผ่าแล้ว มีแต่จอมนะคะจิมก็เอามา จอมอันเดียวนะคะเพื่อนๆนี่ตอนนี้ก็ออกมาเยอะแล้วนะทีนี้ก็รอวันที่เขาจะสร้างหัวใหม่นะคะ แล้วก็สร้างหลอด มีลูกมีเต้าขึ้นมานะคะนี่เป็นราชาวดีของจิมนะคะ มีต้นแม่ต้นนี้นะคะสำหรับต้นลูกก็มีอยู่ต้นหนึ่งนะคะนี่ค่ะ เป็นราชาวดีนะคะ มาเดี๋ยวเรามาแยก ต้นเล็กลงกระถางกันนะคะสำหรับพระนครนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆสำหรับในนี้นะคะเป็นเพาะเมล็ดเนาะจิมก็จะแยกออกเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ เพราะว่าต้นเขาก็จะสูง นะคะจิมจะดึงขึ้นอย่างนี้เลยนะนี่ค่ะ วางไว้ตรงนี้เนาะ เราก็แยกไปเรื่อยๆนะคะก็ ค่อยๆทยอยต้นไหนใหญ่แล้วก็แยกแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาอยู่ ในดินเขาจะได้เจริญเติบโตนะคะ เร็วๆนะคะนี่ค่ะ นี่ เราก็ดึงมาอย่างนี้เลย นี่ค่ะ เม็ดบอนนะคะเพื่อนๆหาซื้อยากมากนะคะ การเอฟ แม่ค้าที่มาขายเม็ดบอนนะนานๆเขาจะมาลงนะคะ แล้วทีนี้เราก็ต้องไปเอฟเขาในคอมเมนต์นะคะ เขาจะไม่ขายหลังไมค์เลยนะคะ การซื้อยากมากค่ะเพื่อนๆจิ้มกว่าจะเอฟได้แต่ละครั้งนะบางทีเราเอฟไปแล้วเรานึกว่าเราได้ที่จริงไม่ได้เนาะคนอื่นเร็วกว่านะคะ ก็จะได้เม็ดบอนมาหาซื้อยากมากนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ จิมก็ได้มาทั้งหมด3ชุดนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้นะคะ นี่ แล้วก็ชุดก่อนหน้านี้ที่จิมลงกระถางไปแล้วฝั่งนู้นนะคะ จิมได้มานะคะ นี่ค่ะ จิมได้มาแค่นี้เนาะ มาเดี๋ยวจะเอาลงกระถางกันนะคะ วันนี้ค่ะ เดี๋ยวจิมไปเตรียมดินก่อนเนาะอันนี้ต้นเล็กๆก็เก็บไว้ก่อนให้เขา ยืดให้เขาโตขึ้นมาอีกสักหน่อยแล้วค่อย ดึงเขาออกมาแยกนะคะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ที่ผสมดินของจิมเองนะคะ <laughs> รถเข็นนะคะรถเข็นสำหรับ ใช้ของเราเนาะนี่ค่ะจิมก็เตรียมดินเสร็จแล้วนะคะ ก็จะใส่ไว้อย่างนี้เนาะ ไปเราไปปลูกกันนะคะ มาเพื่อนๆนะ จิมก็ได้ดินมาแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะปลูกต้นเล็กก่อนนะคะ ก็ใช้ ไม้แหย่นำไปก่อนเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นบอนนะคะ แล้วก็แหย่ลงไปในรู รากไหนไม่ ลงไปในรูก็แหย่ ใช้ ไม้นะคะ ช่วยหน่อยเนาะ ค่ะ แล้วบีบๆให้เขา อยู่แค่นี้ก็พอเนาะก็ใช้ได้นะคะ เขาก็จะค่อยๆโตไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ จิมก็จะปลูก แต่ต้นเล็กก่อนเนาะรู้สึกว่าอันนี้จิมมันไม่พอนะคะ ใช้ไม้ดันลงไปอย่างนี้เนาะ เหมือนเราปลูกพริกนะคะ นี่ค่ะ เอามือบีบๆหน่อยเนาะขออนุญาตนะคะ ไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะแป๊บเดียวนะ ไม่เป็นไร นี่ค่ะ ต้นใหญ่จิมคงจะไม่หมดนะคะ เพราะว่า อันนี้จิมก็หมดอีกแล้วนะคะ ซื้อเดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็หมดเนาะ ถ้าไม่พอจิมก็จะ เอากลับที่เดิมได้ค่ะ เอาลงกลับ ปลูกไว้เหมือนเดิมได้นะคะ ไม่เป็นไร พอเรามีถ้วยนี้เราก็มาแยกอีกใหม่นะคะ นี่ค่ะ ค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นลูกไม้นะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ ลูกไม้ยังไม่แดงนะคะ เรามารอลุ้นตอนเขาโตนะคะจิมถอนออกมาจาก กระถางนี้นะคะนี่ค่ะ เรา เสียงนกนะคะ <laughs> นกเยอะมากบ้านจิมเนาะ เราเอามาลุ้นกันนะคะ ว่าตอนโตเขาจะ หน้าตาเขาจะเป็นยังไงนะคะ เรามารอลุ้นกัน นะ นี่ค่ะ ปลูกไปอย่างนี้เลย นะ ก็บีบๆให้รากเขาอยู่ในดินก็ใช้ได้นะคะ เนี่ยเป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้เขียวเนาะ บางทีต้นลูกไม้บางทีเขาจะไปแดงตอนโตนะคะ ตอนนี้เขายังไม่แดงนะคะ ค่ะเพื่อนๆต่อไปเป็นพระนครนะจิมจะใช้ ไม้นะคะเขี่ยนะคะ ช่วยหน่อยนะคะ กลัวรากเขาจะขาดเนาะ ขอดูรากเขาหน่อยนะคะ ว่า รากเขาจะเยอะแค่ไหนนะคะเพื่อน เดี๋ยวจิมขอเอาไม้ช่วยหน่อยนะคะ เพื่อนรู้สึกว่ารากเขาจะมีแล้วนะคะเพราะตอนจิมได้มานะคะ รากเขาไม่มีเลยนะคะ มีอยู่รากเดียวนะคะ ตอนนี้เขามีรากแล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นพระนครชิ้นผ่านะคะ นี่รากมีเยอะแล้วนะคะ แค่นี้ก็เราพอใจแล้วนะคะ รอดแน่นอนนะคะ เดี๋ยวจิมจะอัปเดตเพื่อนๆบ่อยๆนะคะ นี่เป็นพระนครนะคะเพื่อนๆมาเดี๋ยวเรามาลงปลูกกันเลยนะคะ ลงกระถางนี้เนาะ ทำรูใหญ่ๆหน่อยเนาะเพราะว่ารากเขา เยอะหน่อยนะคะ ดันลงไปนะคะ นี่ค่ะ จิมจะให้เพื่อนๆดู นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ประมาณนี้เลยให้เขาหากินกับดินบ้างนะเขาอยู่กับทรายนะเขาจะได้โตเร็วนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูการเจริญเติบโตของเขากันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะพระนครเนาะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้จิมก็ปลูกเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะที่ปลูกใหม่นะคะ ตรงนี้นะคะที่ปลูกใหม่เนาะนี่ค่ะ อันนี้เป็นพระนครเนาะจิมก็จะวางไว้ตรงนี้เลยนะคะ ไม่ได้ อบนะคะ วางไว้แบบธรรมชาติเลยนะคะ นี่นะคะ วางไว้แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ นะคะ อันนี้คือที่จิมปลูกก่อนหน้านั้นนะคะ นี่ค่ะ ชุดแรกเลยนะคะ นี่เป็นลูกไม้ชุดแรกเลยนะคะ นี่เพื่อน เขาแตกหน่อออกมาแล้วนะคะ เป็นลูกไม้นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นกาบนะคะนี่ค่ะ มีอยู่2ต้นนะคะนี่ค่ะ เอาไว้ลุ้นนะคะเพื่อนๆเป็นกาบนะคะ สวยมากนะคะเพื่อนๆบอนกาบนะไม่รู้ว่าจะออกใบออกมาเป็นลักษณะไหนนะคะเพื่อนนี่ค่ะ บอนลูกไม้มันได้ลุ้นแบบนี้นะคะนี่ค่ะ มันออกมาใบแบบยาวๆแบบนี้เลย สีแดงด้วยนะคะเพื่อนส่วนต้นนี้เพื่อนๆไม่ต้องถามนะคะ จองหมดแล้วค่ะเพื่อนๆจิมไม่รู้ว่าจะให้ได้ครบคนหรือเปล่านะคะ นี่จองไว้หมดเลยนะคะ จิมก็จะทยอยส่งให้ท่านนะคะ ที่คุยกันไว้นะคะ แต่อันนี้นะคะ จิมก็ขอไว้ลุ้นก่อนนะคะ รู้สึกว่าจะเห็นมีอยู่2ต้นนะคะ เพื่อนเดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ ที่ปลูกไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็เหมือนจะไม่กาบนะคะ เหมือนจะใบยาวนะคะ แล้วก็มีลวดลายกระดูกแดงค่ะนี่ เราได้ลุ้นตลอดนะเราปลูกเม็ดเมล็ดลูกไม้นะคะ เพื่อนนี่นะคะ นี่ค่ะ ที่จิมปลูกไว้ก่อนนะ จิมก็วางไว้ธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะ ก็โตเร็วนะคะเพื่อน นี่ค่ะ อันนี้ก็เพิ่งหยอดไปเมื่อวันก่อนที่จิมให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ใบแดงมาเลยนะคะ ขอบเขียวนะคะ เพื่อนกระดูกแดงนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกมา ลักษณะไหนอีกเนาะนี่ค่ะ ลุ้นกันไปเลยค่ะเพื่อนเนาะลุ้นกันไปเลยนะคะ ต้นนี้นะคะมีถึง2ต้นนะคะ ในต้นเดียวนะคะ จิมไม่ได้แยกออกนะคะ จิมปลูกไปทั้งกอเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นลูกไม้นะคะเพื่อนเป็นลูกไม้เป็นไม้เมล็ดนะคะ เราได้ลุ้นนะคะ แต่อันนี้ก็เป็นลูกไม้นะคะ แต่ว่าจิมผ่าต้นแม่เขาแต่พวกนี้นะเป็นไม้เมล็ดนะคะ เพื่อนๆอันนี้เป็นหนุมานนะคะ นี่หนุมานนะคะหนุมาน อันนี้ก็หนุมานนะคะนี่ที่จิมแยกเมื่อกี้ลงเมื่อกี้ถ้าใบอย่างนี้คือหนุมานนะคะ นี่หนุมานค่ะ หนุมานเข้าเฝ้านะคะ ไม่ใช่อมพระพลา ถ้าอมพระพลาจะใบกลมกว่านี้นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นอมพระพลานะคะ อันนี้นี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ อมพระพลานะคะ นะคะ นี่ค่ะ มันตื่นเต้นตรงที่เราได้ลุ้นตรงนี้เองนะคะ เพื่อนการปลูก บอนสีนะคะ มันจะมีต้นไม้ที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะคะ เพื่อนเพื่อนอย่าลืมนะคะ ว่าบอนสี ที่เราปลูกอันนี้จับดินมาติดมือมาค่ะเพื่อน <laughs> เอาไปฝังคืนก่อนนะคะ มันจะเป็นบอนสีที่เราได้ลุ้นนะคะ เป็นของเราหนึ่งเดียวในโลก ลวดลายนะคะเพื่อน ให้เราลุ้นต่อๆไปนะคะ ว่ามันจะเป็นแบบลวดลายแบบไหนนะคะ เราไม่รู้เลยนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวจิมเอาดินฝนมันตกแล้วมันน้ำมันกระแทกนะคะ ก็เลยเห็นรากเขานะเอาดิน ปิดรากเขาไว้หน่อยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะ การ แยกนะคะ แยกต้นบอนต้นเล็กๆนะคะเพื่อนๆ ก็พาเพื่อนๆมาดูนะคะเผื่อเพื่อนๆท่านไหน ชอบดูนะคะ ชอบการเลี้ยงบอนสีนะคะ จิมก็ชอบแบบนี้นะคะ อยู่กับบอนนะคะ ปลูกด้วยนะคะบางวันก็ขายนะคะ ลูกค้าก็มาซื้อถึงบ้านก็มีนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ จิมก็ ปล่อยให้ไปนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ เป็น FC เป็นค่ะ วันนี้ก็ขอให้พอพาเพื่อนๆมาชมแค่นี้ก่อนนะคะ ขอจบคลิป แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณลุง คุณอาทุกท่านเลยนะคะ น้องๆด้วยนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ